ครับสวัสดีสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งกับทีมงานเซียงลุยทุ่ง หรือว่าช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับนะ วันนี้ก็สวัสดีกันวันที่ 24 ตุลา 64 นะครับ ก็สวัสดีกันที่อำเภอวังน้ำเขียวอีกหนึ่งวันนะครับนะ ครับผม ก็ มีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีปัญหายังไง ครับผมนี่ครับก็ เป็นชุดที่ติดตั้งไว้เมื่อประมาณ ราวๆต้นเดือนนะครับ มีปัญหาเรื่องบางแสง คือต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ลูกค้าได้บอกให้ตั้งตรงนี้ เราก็ตั้งตรงนี้ แต่ มีผล เงาบังนะครับเงาบัง ได้น้ำน้อย ก็เลย โทรเรียก ทีมงานช่างรุ่ง ให้มา ย้าย โครงสร้างย้ายแผงนะครับให้ ได้รับแสงมากที่สุด ก็ไม่เป็นไรครับ ผม ช่างรุ่ง ขอให้บอกนะครับ มีปัญหายังไง ก็โทรมา เราก็จะช่วยแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็เป็นนี่ครับเป็น รอยเก่านะครับ รอยเก่าที่ เราติดตั้งเอาไว้ ก็มาทำ ติดตั้งให้ใหม่นะครับเนาะ อย่างชุดนี้มันก็จะ เป็นกรณีพิเศษนะครับ กรณีพิเศษคือว่า เราคุยกันแล้วว่าเราจะติดตั้งตรงไหนยังไง แต่ถ้า จะย้าย โทรเรียกเรากลับมา เราก็มา แต่มันจะมี เรื่อง ค่าใช้จ่ายนะครับ แบบนี้จะมีเรื่องค่าใช้จ่าย ก็ไม่มากครับไม่มากเราก็จะช่วยกันไป ได้ค่าแรงลูกน้องได้ค่าน้ำมัน ผมก็ จัดการให้นะครับนะ ส่วนที่จะย้ายก็ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ หลายๆท่านที่ดูก็อาจจะรู้จำได้นะครับนะว่าเป็น ตัวเก่าที่เคยมาติดตั้งเอาไว้ ครับผมเดี๋ยวตอนเสร็จโครงสร้างจะให้ดูอีกทีนะครับนะ ครับผมน้ำก็ยังได้อยู่ สองแรงนะครับ ตัวนี้เป็นสองแรง2 นิ้ว กับวันที่ฟ้าปิดเหมือนกันครับที่วังน้ำเขียว นี่ครับถ้าใคร อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนนี่ดู สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะรู้ว่าช่างรุ่งมาติดตั้งไว้ แดดไม่มีนะครับแดดไม่มี เต็มท่อ2 นิ้วนะครับ ก็จะมาถามผู้จัดการครับครับ สวัสดีครับผู้จัดการ
ครับ
ครับ เป็นไงเห็นมาอย่างนี้แล้ว
ดีครับน้ำแต่ช่วงนี้ก็คือตามสภาพครับเพราะว่าไม่มีแดดเลยช่วงนี้
ครับ
ฟ้าปิดครับผม
เราก็ทำใจเนาะเรื่องโซลาร์เซลล์
ครับผม ครับผม
ทำงานตามแสงตามพระอาทิตย์เนาะ
ครับแต่ว่าวันที่ฟ้าเปิดก็แรงครับน้ำพุ่งแรงครับ
แรงไหม
น้ำตกไหลดีตลอดทั้งวันนะครับ
โอเคครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับนี่ก็เป็นการการันตีจากผู้จัดการ บริหารที่ฟาร์มอะไรพี่เขาเรียกฟาร์มอะไร
เดลี่กรีนครับผม
ดารีกรีนเนาะ
ครับผม
ครับผม
ที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ
ครับ โอเคครับก็ การทำงานของช่างรุ่งหากใครติดตามก็จะเห็น ว่าไปทำงานที่ไหนแก้ไขปัญหายังไง ก็มาช่วยเนาะ ช่วยดูว่า ทิศทางยังไงชอบแบบไหนก็บอกได้ครับ ครับผมเดี๋ยวพาไปดูชุดโครงสร้างที่ย้ายออกมาเนาะ นี่ก็ย้ายมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ โอ้แดดมาพอดีครับนี่ขึ้นไป 3,000 กว่าร้อย 3,100 รอบนะครับ ครับนี่คือการรับแสงของ โซลาร์เซลล์ของเรานะครับชุดแผง มาตรฐานมากครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไปด้วยนะครับหากท่านใดชื่นใจชื่นชอบก็ ฝาก ชุดทีมงานเซียงลุยทุ่งไว้ด้วยนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้มีปัญหาอยากย้ายแผงได้ ก็มีค่าแรงค่าอุปกรณ์นิดหน่อยครับ ถ้าเราช่วยได้เราจะช่วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ สำหรับเซียงลุยทุ่งหรือว่าชุดช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ